สบายดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มาพบกับบ่าวลาว Channel มาพี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดหมูแดดเดียวให้ลูกสาว เฮ็ดเป็นหมูแดดเดียวไว้ให้ลูกสาว มาเลย สันคองามๆ พี่น้องเอ้ย ราคาแพงถ้าเป็นแบบนี้ แต่ก็ต้องซื้อไปเอาที่มันแซ่บ เนื้อสันคอเด้ บ่แม่นสันหลังเด้ สันคอหม่องท้ายทอยมันนี่ รสชาติมันสิดีพี่น้อง มันติดมันติดเอ็นหม่องนี่ แล้วมันสิแซ่บ เฮาก็พอสิมีความรู้ในเรื่องของเนื้ออยู่เด้ มาแล่กันพี่น้อง เฮ็ดเป็นเส้นๆ น้อยๆ ไว้ให้ลูกสาว ตากแดดไว้ หมูแดดเดียว หมูแดดเดียว ไปซื้อมื้อคืนนี้พี่น้องเอ้ย ลุยฝนมา ฝนก็ตกแฮงๆ มื้อคืนนี้ ตลาดคลองเตย หมาน้อยไปโรงเรียนมื้อนี้ เลยเงียบกริบเลย แม่บ้านเพิ่นก็ลงไปเฮ็ดงานอยู่ข้างล่างบ้านเจ้านาย เฮ็ดรอส่ำได้ไปเฮ็ดงานกับเจ้านาย รอเจ้านายสั่งการอยู่ อาบน้ำสแตนบายแล้วนี่ กลิ้งมาก็แม่นเหยียบแล้วนี่ มันต้องติดเอ็นติดมันจักหน่อยพี่น้อง มันสิ เวลาเฮาย่างมันสิแซ่บ อันนี้มัน 160 บาท อันนี้ งามๆ เลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปได้แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะ เอาที่มัก อันนี้คือความเป็นอยู่ในกรุงเทพเด้อพี่น้อง คนขายแรงงานคือซุมเฮานี่ละ อันนี้คือความเป็นอยู่ การเตรียมเสบียงอาหารการกินพี่น้องก็สิประมาณนี้ จั่งใดก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆ ทุกคนเนาะ ที่มาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่ในบ้านเพิ่น จั่งใดก็สู้ๆ เด้อ สู้ไปนำกันพี่น้องเอ้ย เฮาก็สู้มาหลายฟ้าหลายฝนนั่นล่ะ จวนนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย จวนละ ใกล้ละ ใกล้สิได้เมือบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะบ้านเฮามันก็อย่างที่ฮู้กันนะเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจ การเงิน ค่าใช้จ่าย ก็อย่างที่ฮู้กันแล้วว่ามันเป็นจั่งใด ก็บ่จักสิเว้าหลาย เว้าหลายก็เฮาประจานประเทศเจ้าของ ไผอยากฮู้ว่าประเทศเจ้าของดีขึ้นส่ำใด หรือว่าเป็นจั่งใด ก็ให้ลองออกไปเบิ่งประเทศรอบๆ ข้างเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด แล้วจึงหันกลับไปมองประเทศเฮาว่าประเทศเฮามันดีกว่านี่หว่า ก็ว่ากันไปเนาะ แล้วแต่มุมมองของคน คลิปเฮาบ่ค่อยมีความรู้ให้เด้อพี่น้อง ไอ้ต้องบอกก่อนเด้อ ต้องขออภัยนำ เพราะเฮาเองก็บ่ได้มีความรู้อีหยังนะ ก็แค่เฮ็ดอยู่แบบบ้านๆ กินแบบบ้านๆ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแบบนี้แหละ แล้วก็ไปเฮ็ดงาน ไปส่งลูกไปรับลูกอยู่โรงเรียน บ่ได้มีคอนเทนต์อีหยังที่แบบน่าตื่นเต้น ว้าว เบิ่งแล้วต้องแบบ โอ้โห ต้องน่าติดตามนะหมอนี่ ช่องมันมีสาระดีนะ ความหมาย ช่องเฮานี่สิบ่มีอิหยังประมาณนั้นแหละ บัดนี้นะพี่น้องเอ้ย มีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน จะได้ก็จะฟ้าวเบื่อกันเด้อพี่น้อง แล้วประมาณโลปลายนี่ ประมาณโล 2-3 ขีดประมาณนี้ นี่เครื่องเทศ ตะไคร้ กระเทียมพี่น้อง เตรียมมากัน ทุบก่อนจะหั่นพี่น้องเอ้ย หั่นก่อนยังตำ เครื่องเทศ อ้าว มาแล้วก็ทุบแล้วก็มาพี่น้อง เครื่องเทศพี่น้อง หญ้าคง หญ้าคา นะโมพุทธายะ จงอร่อย ต้องมีคาถาพี่น้องเอ้ย คาถาบ้าๆ บอๆ รสดีพี่น้อง รสดี รสดีลงไป พอประมาณพี่น้อง พอประมาณนะก็ผงนัวพี่น้อง ชูรส มักหลายใส่หลาย มักน้อยใส่น้อย สูตรเดิมสูตรเก่าพี่น้องเอ้ย เกลือนี่ใส่บ่หลายพี่น้อง เพราะว่าเขาใส่รสดีไปแล้ว รสดีมันก็มีความเค็มเนาะ ใส่ไปหน่อยนึง อีกนิดนึง ว้าว พอ อ่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันบัดนี้ ถ้าสิบ่ใส่น้ำตาลพี่น้อง ถ้าให้ดีใส่น้ำตาลมันก็สินัวเนาะ มันก็แซ่บไปอยู่ แต่ว่าเนื่องจากว่าเฮาลดน้ำตาลพี่น้องเอ้ย บ่อยากกินน้ำตาลหลาย ก็เลยสิบ่ใส่ เอาส่ำนี้แหละ สูตรก็สิประมาณนี้พี่น้อง ผู้ใดมักอันใดก็ใส่อันนั้นเนาะ แล้วแต่ บางคนก็อาจจะใส่พริกไทยนำได๋ ให้มันมีอรรถรสของพริกไทย มีรสชาติของพริกไทยนำนะ หอมๆ แต่เฮาลูกย่านมันเผ็ด ลูกสิกินบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ใส่ แต่ที่สำคัญคือเนื้อหมูพี่น้อง เนื้อหมูนี่ ถ้าเป็นเนื้อส่วนที่มันบ่แซ่บ มันก็บ่แซ่บได๋ เฮ็ดก็ได้ แต่นี่รับการสุดยอดของหมูเลยก็ว่าได้ ส่วนนี้นะ ส่วนที่เฮาซื้อมานี่จะว่าสุดยอดของหมูเลยแหละ ประเภทเนื้อนะ บ่รวมอย่างอื่นนะ ถ้าตีนบ่ หรือว่าไส้อ่อนบ่ อันนั้นก็ว่ากันไปพี่น้องเอ้ย แล้วแต่มัก ตับไตไส้พุงหยังก็ได้ แค่ประเภทเนื้อเฮาการันตีเลยว่า เรียกว่าอันดับ 1 ของหมูเติบพุ้นละ โอเค ตากใส่ตะแกรง ตะแกรงสแตนเลส ตะแกรงปิ้งย่างเฮานี่แหละ บ่มีตอกพี่น้อง บ่ได้ซื้อตอกมา บ่ได้ซื้อตอก บ่ได้ซื้อขี้ลวดมาพี่น้อง ก็ย่างใส่นี่ ตากใส่นี่เลย เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง โอ้ รอบๆ ตากแม่งยังไวๆ นี่ ไป เอ้ย ล้อเล่น ล้อเล่นพี่น้อง หยอกหยอกหยอก มา ขี้บาดนี้ โอเค ส่ำนี้พี่น้อง ประมาณนี้เนาะ เต็มพอดีเลยพี่น้องเอ้ย เต็มเลย ง่า โอเค ตาก บ่อนที่เฮาตากหมูแดดเดียว โอ้โห วิวนี่บ่ธรรมดาเลยพี่น้องเอ้ย วิวนี่ยังว่า 100 ล้านพุ้น ว้าน ไปชมวิวพี่น้อง คลิปนี้ก็สิไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง จะใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามนี่เด้อ ผู้ใดเบิ่งแล้วผู้ใดมักคลิปแบบนี้ก็ฝากนำพี่น้องเอ้ย สบายดี